อัดยังวะ แล้วครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมใครวะ นั่นดิใครวะ ก็นั่นแหละเนาะ อ่านชื่อแนวเอาแล้วกันนะ <laughs> เออ ผมก็ลืม ก็อยู่กับผมในเกมที่เขาเรียกว่า Worldoftank นะครับ เกมนี้เป็นเกมหนุกครับ บอกเลยเกมดีมาก เกมแม่งสมดุลชิบหายครับ บอกตรงๆนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูเนี่ย อ่ะ ดู เออ ผมจะเล่น Panther ทู แล้วกันนะ อ่ะ รถสุดยอด เข้ามาไม่มี intro อะไรมากนะครับ ไม่ไม่ไม่ใส่ intro ขี้เกียจใส่นะ ก็จะมาเล่น รถถัง tier แปด Panther ทู นะครับ รถถัง ที่ มีจริงนะครับ ถ้าใครไม่รู้ รถถังคันนี้มีจริงในประวัติศาสตร์นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดมันมี เอ่อ อยู่ในช่วงยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ถ้าใครไม่รู้ มันเป็นรถถังที่ใช้สำหรับการแบ่งแยกระหว่างเยอรมันตะวันตกกับตะวันออกนะครับ รถถังคันนี้ ปืนก็ถ้าเป็นรุ่นแรกจะใช้ เจ็ดสิบห้า นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เขาได้อัปเกรดขึ้นให้ใช้ แปดสิบแปด ได้นะครับ เป็น แอล เจ็ดสิบเอ็ด หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ในชีวิตจริงผมไม่รู้ แต่เกมนี้มันบอกว่าเป็น แอล เจ็ดสิบเอ็ด แต่เกมเหี้ยนี่อย่าไปเชื่ออะไรมากครับ แม่งบางอย่างแม่งก็ ไม่ make sense อย่าง Churchill Mark เจ็ด เกมนี้ครับ แม่งอยู่ๆแม่งใส่ เจ็ดสิบเจ็ด ได้ ทั้งนั้นที่ในชีวิตจริงแม่งใส่แค่ ห้าสิบเจ็ด แท้ๆนะ อย่าไปซีเรียสอะไรมากครับเกมเหี้ยนี้ ไม่มีอะไร make sense หรอก <laughs> ผมบอกเลยว่ารถ Panther คันนี้ดีมากนะ ดีจัด เนี่ยตั้งแต่ผมเล่นมาผมไม่เคยแพ้บอกเลย ไม่เคยแพ้ เนี่ยดูวิธีเล่นผมก็รู้แล้วเนี่ยเห็นไหม เขาเรียกว่าแอบแซบไง แอบแซบอะรู้จักปะ อ่าเจอแล้วนะครับ ห้าสิบสาม ที พี กับ Pershing นะครับ แล้วก็ Jagdpanther นะ ญาติห่างๆผมนั่นเอง แต่มันเป็น มันจะเป็นแบบรถถังเขาเรียกว่ายานเกาะพิฆาตปะนะ ที่ผมเรียกว่าผมเรียกยานเกาะพิฆาตนะ นี่ไง นี่ไง อุ้ย แตกครับ เจอ ที สี่เก้า นะ ต้นแบบของเชอริดันนะ ในรถถังในสงครามเวียดนาม อื้อสัตว์ ไอ้นี่อึดนะครับ เอ ที สิบห้า อึดชิบหายเลยแหละ เชี่ยมยิงแต่ตีนตะขาบกูทำไมวะไอ้สัตว์ ยิงตีนตะขาบผมนะ โอ้โหทำไมมันเร็วจังวะ แล้วทำไมระยะสปอร์ตผมมันใกล้จังอะ โอ้โหแม่ง ทางเดียวที่ทำได้คือ เราต้องรอไว้ให้นานที่สุดนะครับ เราได้เปรียบความเร็วครับ บอกเลย แต่เราเสียเปรียบเกาะมันมากนะ ถึงเกาะผมจะหนาก็เถอะ เออ ใช่ แล้วผมเสียเปรียบเรื่องการความถี่ในการยิงด้วยนะ ผมเสียเปรียบอัตราการยิง ไม่มีเพื่อนมาช่วยกูเลย ช่วยกูหน่อย มาเร็วเพื่อน มาเร็ว มาเร็ว เดี๋ยวกูรอให้ ช่วยไม่ได้นะเพื่อน รถมึงหนาเอง อ่า ผมบอกแล้วเห็นไหม เล่นไม่เคยแพ้ น้ำมูกไหลนิดหน่อยนะครับ ขออภัย ดูโฆษณาก่อน งานตามสคริปต์เป๊ะๆเลยเนี่ย มึงไม่ได้มารีวิวจริงๆเนี่ย ฟังก็รู้ละ เฮ้ย ได้ตั้งเยอะแน่ เนี่ยนะครับ ก็คือ Panther ทู ของผม แต่ที่ผมรำคาญเกมเหี้ยเนี่ยเลยนะ คือแม่งแบบเหี้ยเกมมึงสมดุลมึงแบบพูดตรงๆว่าแย่นะครับเกมนี้ คือถ้าถามเรื่องแบบ ความสมจริงเนี่ย ในถ้าเป็นเกมรถถังในโทรศัพท์เนี่ย ผมถือว่าเกมนี้แม่งสมจริงสุดละ คือไม่มีเกมไหนแม่งจะสู้ได้ละ แต่มันเสีย มันเสียหลายอย่างครับ ข้อเสียคือของเติมส่วนใหญ่ครับ แม่งโกงมาก อย่าง Smasher เค วี สอง ในในเกมเนี่ย ถ้าใครไม่รู้ไอ้ Smasher มันคือ เค วี สอง ที่มาจากอีเวนต์นะครับของเกมนี้ คือแม่ง แม่งยิงถี่มากนะครับ Smasher ทั้งนั้นที่ปืนแม่งก็ใช้ ถ้าผมจำไม่ผิด มันก็ใช้ปืนประเภทเดียวกันกับตัว ตัว เค วี สอง ปกตินะครับ แต่ว่าแม่งเสือกยิงถี่กว่า ผมก็ไม่รู้แม่งเอาตรรกะไหนมาใส่ แล้วดูดิครับเนี่ย Panther วัน ดูดิครับ เกิดมาผมยังไม่เคยเจอครับ Panther เหี้ยอะไรปืนยาวๆ ดู ดู <coughs> คือเกมนี้ก็เสียตรงนี้ครับ แล้วก็เรื่องความสมดุลของเกมนะ บางทีมันก็จัดทีมอย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะครับนะ เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวย้อนไปดู เนี่ย ย้อนไปดูนะ เนี่ยครับ คือบางทีมันใส่รถถังหนัก แบบบางทีเนี่ย รถถังหนักเราจะเยอะมากครับ เนี่ย มีไอ มีแบบเนี่ย ไทเกอร์ทู คันหนึ่ง ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ เนี่ยผมไม่แน่ใจมันรถอะไร แล้ว เค วี สี่ แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยครับ คือแม่งแบบ คือมึงแย่ มึงใส่รถถังแต่ละคันมา คือบางทีมึงจัดทีมมาไม่สมดุลกันเนี่ยครับ ดู ดูมันจัด มันก็แย่ตรงนี้นะครับ หลายคนเห็นเขาชอบโฆษณาอวยว่าแบบ เกมมันดี เกมมันสนุกมันมัน ถูกต้องครับ มันสนุกมันมัน แต่สิ่งที่หลายคนเขาไม่เคยบอกก็คือ เกมแม่งเสียสมดุลมาก ผมไม่รู้ว่า พี ซี เป็นยังไงนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่น ไม่ ไม่ได้เล่นมันบ่อย เพราะผมก็เล่นอยู่ครั้งสองครั้งแล้วก็ลบทิ้งเลย เพราะว่ามันหาห้องนานมากนะใน พี ซี แต่ในโทรศัพท์นี่คือเกมมัน มันแย่ครับ มันเสียสมดุลมากแบบ อื้อหือ ไม่อยากจะพูดนะ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้ลองเล่นนี่ดีกว่า ไทเกอร์ หนึ่งสามหนึ่ง นะครับ เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ ไทเกอร์ หนึ่งสามหนึ่ง คือ ไทเกอร์ น่าจะรุ่น เอช วัน นะ ถ้าผมจำไม่ผิดที่เคยไปลุยที่สมรภูมิไหนสักที่ของอังกฤษเนี่ยแหละ แล้วฐานอังกฤษยึดมาได้นะครับ แล้วก็เอามาซ่อมเอามาอะไรจนขี่ทดสอบจนรู้จุดอ่อนของไทเกอร์ รู้จุดต่างๆ จุดดีจุดด้อยอะไรของมันนะครับ รู้หมด ก็เลยถ้าผมจำไม่ผิดมันก็เลยเป็นต้นกำเนิดของรถถังหนักของอังกฤษที่แบบ ถ้าเราพูดถึงรถถังอังกฤษก็ต้องถึงรถถังคันนี้นะครับ ก็คือเชอร์ชิลนั่นเองนะ <coughs> ไม่รู้ผมมั่วเปล่านะ อันนี้ผมเท่าที่ผมจำได้นะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องรถถังมานานละ นานมากจนลืมแล้ว เอาจริง แล้ววันนี้ก็จะมาเป็นไก่แจกแต้มนะครับ คอยดู ผมเล่นรถเฮี้ยนี่เนี่ยไม่เคยชนะหรอก บอกตรง แต่ก็ยังไม่แย่เท่า Panther ทู นะครับ Panther ทู เมื่อกี้นี้ชนะได้ผมงงเลยชนะได้ไงวะ ปกติไม่ควรเป็นแบบนี้นะครับ มันควรจะแพ้ อืม ไอสัตว์ แอล ห้าสิบหก กู ไหนๆเพื่อนก็เล่นแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะเล่นตามเขานะ ห้าสิบสาม ที พี นี่แม่งน่ารังเกียจมากครับ เชอร์ชิลก็น่าเกลียดไม่ ไม่ต่างกันนะครับ ถ้ามันอัพปืนเต็มแล้วคือแม่งโกงมาก เพราะมันจะยิงถี่สุดๆเลยนะครับ แล้วเกาะหนาด้วยดูสิ แล้วก็นี่นะครับ รถถังสแกนดิเนเวียนนะ แถบสแกนดิเนเวียนแถบยุโรปนะ อ่า สี่สิบ ที พี ฮาบิชานะครับ รถถังสวีเดน จำไว้ครับ อะไรที่ขึ้นชื่อว่าเป็นของสวีเดนแม่งโกงทุกคันครับในเกม ใน War Thunder ก็เป็นนะ เครื่องบินกับรถถังนี่แม่งโกงชิบหายเลย ผมมาเกลียดเกลียด ไปดิ เอ แอล มึงยิงแรงอ่ะ แอล ห้าสิบหก กูกากากบอกตรง มึงก็ยิงมันสิ มึงกลัวอะไร เลือดมึงก็เยอะกว่ามันเนี่ย มึงก็ยิงมันสิ เฮ้ยเฮ้ยอย่าขวาง ไอ้ห่านี่ เหี้ยนี่ กูจะรายงานมึงไอ้สัตว์ คอยดู มึงเจอกูแน่ กูจะรายงานมึง <coughs> นี่ ทำไมคนเขาเล่นเขาเล่นดีกันจังวะ <coughs> ไปเลยเพื่อน ยิงเลย อย่าปล่อยให้เวลามันจุดิ มึงอย่าปล่อยให้มันบรรจุทำเหี้ยอะไรแล้ว โอ้ย เดี๋ยวผมจะรายงานสองตัวนี้นะครับ ไอ้ปอเจ้ไทเกอร์แม่งเหยียดคนนะครับ จำไว้นะครับ เล่นเกมออนไลน์อะไรอย่าไปทำสันดานแบบนี้นะครับ ถือว่าแย่มาก แย่มาก สังคมเกมจะแย่ลงครับ คอยดูนะ เพราะงั้นอย่าไปทำอะไรแบบนี้นะครับ ก็ผมว่าพอแก่เกมนี้ดีกว่านะครับ พอเราเราเราพอแก่เกมเฮี้ยนี้ดีกว่า เอาตรงเกมแม่งแย่ครับนะ คือถามมันสนุกไหมมันสนุกครับ แต่ว่าผมว่าแม่งแย่ <laughs> เอาจริงนะ เดี๋ยวเราไปต่อเกมอื่นดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวผมออกก่อนนะ โอเคครับ เราก็มากับเกมนี้ดีกว่านะ ผมกะว่าจะอัดเกม Worldoftank ลงแต่แม่งแบบ แม่งรำคาญว่ะ ไม่อัดดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะด่าทั้งคลิปนะ <laughs> มาเกมนี้ดีกว่านะครับ เกมนี้ RagnarokX Next Generation นะครับนะ สนุก ผมบอกเลยสนุก ถึงมันจะออโต้เยอะไปหน่อยก็เถอะนะ แต่ว่าผมว่ามันสนุกดีเลยแหละ เพลินเพลินก็ผมเล่นสายหอกนะ สายหอก ตอนนี้เลเวลก็ สี่สิบสาม แล้ว จ็อบก็สิบสาม นะ ตอนนี้ผมกำลังฟาร์มเวลดู เดี๋ยวจะลองไปเล่นกันดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลอง โอ เอ็กซ์ Quit ดิ เอากดไม่ติด ไปเลย เนี่ยครับ ก็แค่กดไปในที่ที่ต้องการนะครับ หรือว่ากดผ่านแผนที่ก็ได้นะ ถ้าใครรู้ตำแหน่ง แล้วเดี๋ยวมันก็จะเดินไปให้เองนะครับ ถือว่าสะดวกดีครับ เหมาะกับคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาแบบเล่นเกม แต่ก็อยากเล่นเกมอะ เข้าใจปะ <laughs> คือเหมาะกับคนแบบที่เขาทำงานไปด้วยอะไรหรือเล่นไปด้วยอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนะ นี่มาละ เอาเลยพนม เราพร้อมแล้ว อ๋อไม่เริ่มนะ อ๋อ คนยังไม่เต็มนะครับ ลงเดิมเหอะ สงสารน้องโจโกโบ เอ้ย เปโกะ เปโกะ ไม่ใช่โจโกโบ <laughs> โจโกโบคนละตัวกัน เดี๋ยวรอคนสักครู่นะครับ ผมว่ามันต้องรอคนสักพักเลยว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับมากันนะ โอ้ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว การเพิ่มวิสามารถเพิ่มชิปหายแล้ว กูลืม กูลืมมา เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรารอคนตอบครับ ใช่เหรอ มันเพิ่ม defense เหรอวะ มันต้อง ก็น่าจะใช่นะ <laughs> เรา เราก็ตอบตอบตามเข้าไปนะ ผมลืม ผมลืมว่ะ ไม่ได้ตอบนาน เพราะเกมนี้ผมก็เว้นระยะช่วงไปประมาณเดือนสองเดือนเลย ไม่ได้กลับมาเล่นเลย แฮ ถูกได้ไงวะ ก็แน่แหละ เราตอบตามคนอื่น จะอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของปันตาร่า ถูกหรือผิด ชิบหาย อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เรามั่วเอา เอาตอบผิดแล้วกัน มันจะมีคนแอบเกรียนด้วยนะ มันจะมี ผมไม่บอกดีกว่า หรือ หรือบอกดี เออ บอกเลยดีกว่า มันจะมีแบบคนแอบเกรียนแม่งยืนอยู่ตรงกลางเนี่ย <laughs> แล้วแม่ง แล้วแม่งบางทีแบบ เออ แม่ง แม่งตอบข้อไหนคือมันก็ถูกนะครับ เพราะว่ามันยืนอยู่ตรงกลางทีเหมือนมันบั๊กหรืออะไรไม่รู้ แต่มันก็ไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่อะนะ เกิดยาก กีฬากอล์ฟตามมาตรฐานแล้วมี ยี่สิบ หลุม ถูกหรือผิดอันนี้ผมไม่รู้นะ เพราะผมไม่ ไม่ใช่นักกอล์ฟอะ ไม่เคยเล่นกอล์ฟ ไม่เคยศึกษาเลย อ่ะ เรา เราตอบตอบตาม ตาม ตาม ตามผู้ชมไปแล้วกันนะ เฮ้ย ถูกด้วย ขอบใจมากเพื่อน ฟอลคอน จะได้ จะมีได้เฉพาะคลาสฮันเตอร์เท่านั้น คลาสอื่นอ้าวชิบหายไม่รู้ อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะ อ่ะ ถูกใช่ไหม ถูก อ่ะ กูตอบถูก <laughs> ตอบตามเขานะครับ นายว่าไงเราว่าตามเพื่อน เอาเลยเพื่อน นายว่าไงเราว่าตาม ฮ่าถูกด้วยนะครับนะ ถูกด้วย skill double attack ของทีม จะใช้ได้เมื่อสวมทำไมมึงมีแต่แบบคำถามที่กูไม่รู้อ่ะ คือไอ้เรื่องศึกษาอย่างนี้ไม่ต้องมาถามกูเลยกูนี่โง่มากเลยกับไอ้เรื่องพวกเนี้ย โอ้โห มันมันถามคำถามนี่แบบผมดันมาแจ็คพอตเจอคำถามคลาสอื่นนี่ไม่ใช่คลาสผมด้วยนะ เพราะผมรู้แต่คลาสผมผมไม่รู้คลาสอื่นนะ เราก็ตามเราก็ไหลตามน้ำเข้าไปแล้วกันนะครับ เราเป็นใบไม้ที่ไหลตามน้ำที่สงบนิ่งนะครับ Hunter ที่ตรงตามเงื่อนไขแล้วสามารถเช่า Falcon ได้ถูกหรือผิดไม่รู้ กูไม่รู้เพราะกูไม่เคยเล่นเลย เพราะกูเล่นแต่หอกไงล่ะดูสิ หน้าน้อง หน้าน้องนิ่งมากนะครับ ก็ไม่รู้ตัวเองคิดอะไรอยู่ตอนสร้างตัวละครนะ การเพิ่ม เอ จี สามารถเพิ่มไม่ใช่ผิดนะครับ อันนี้ผิด ผิดแหละ ต้องผิดแหละ เนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะครับ ผมตอบถูกเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูผมตอบถูก ฮ่อตอบถูกด้วย กี่ข้อแล้ววะ อุ้ยแปดแล้ว skill Increase เอช พี Recovery ของ Swordsman สามารถเพิ่ม เอช พี Regen ได้ เอ่อ ของตนได้ถูกต้องหรือผิดถูกถูก ไม่รู้ครับ อันนี้ตามน้ำเขาเหมือนเดิม <laughs> ไหลตามเข้าไปนะครับ เราจะพิ้วไหวทางสายน้ำ เขาไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นนะ การเพิ่มลักสามารถเพิ่มคีและอ๋อถูกถูกอันนี้ถูก จามเอาจามเอา skill เพเดสของโนวินสามารถเคลียร์ความแค้นถูกต้องถูกต้อง กูจะเกือบตอบผิดละ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ เฮ้ย ถูกด้วย สุดยอดจริงๆ ออกนะ ออกออกออก เนี่ยครับเดี๋ยวคลิปวันนี้ทำอะไรดีวะ ผมนึกไม่ออกเลยวะ เออใช่ เกม Lilac and Her Life ผมยังไม่ได้เล่นต่อเลย เดี๋ยวค่อยเล่นต่อแล้วกันนะ ผมขี้เกียจตอนนี้ยังไม่มีมูดอยากเล่นเท่าไหร่ <laughs> แต่ไม่มีมูดนี่คือไม่มีมูดมาเป็นเดือนจะเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย ผมว่ามันขี้เกียจนะครับนะ ขี้เกียจพูดตรงๆ เกมมันแบบผมขี้เกียจไปนั่งแปลภาษาอังกฤษอ่ะ มันเยอะ แปลเยอะ แปลมาก แปลได้ แปลแบบ แค่ลำพังแค่เรียนอยู่ตอนนี้ผมก็แปลจนจะจนจะตาระเบิดอยู่แล้วนะครับ ถ้าไปแบบไปแปลในเกมนั้นอีกนี้ผมว่าคงได้มีหวังแบบเลือดตาออกแบบเราแบบอิทาจิแน่นอนนะครับ แบบใช้อามาเทระสึเลือดตาออกแน่นอน ก็วันนี้เกมนี้ทำอะไรดีนึกไม่ออกแล้วอะ เอ้ยใช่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 ไปดูนี่ดีกว่า มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอแล้วหายไปไหนละ หายไปไหน board quest หรือผมจำผิดที่วะ เออน่ารู้สึกน่าจะอยู่ผิดที่ โอ้ยนี่มัน lag มาก lag สุดๆ โอ้ยคนมันเยอะนะครับ ผมอยู่เซิร์ฟ Mastering นะ อยู่ Mastering โคตร lag เลย Mastering เนี่ย ก็ไม่รู้จะเลือกมาทำไมนะ ทั้งๆที่แม่งก็ lag โอ้นั่นนั่นดูดูดูสภาพ อ๋อ อันนี้ quest board ผมทำหมดแล้วนะ มันจะมีเป็นรายวันนะ quest ตรงนี้ แล้วก็แบบพวกตัวละครหรือแบบพวกเพื่อนในกลุ่มเราเนี่ย เราสามารถส่งกิฟต์ส่งอะไรให้ได้นะครับ เป็นการจีบอะไรประมาณนั้นนะ แต่งงานได้ด้วยนะ ตอนนี้ผมก็เลือกน้องน้องชื่ออะไรนะ W ว่าเออ W นะครับนะ แล้วก็กิลผมนี่นะ กิลไนเมสเตลนะครับ ไม่ก็ไม่รู้แม่งตั้งชื่อปัญญาอ่อนมากนะ เป็นกิลที่มีอยู่สี่คนนะครับ จะมี Knight Hunter Priest แล้วก็ Wizard สี่คน แต่คือสี่คนนี้เขาก็ในกิลตอนนี้ก็เหลืออยู่ผมเหลือเหลือผมแค่คนเดียวนะ ไม่ได้มีคนอื่นละ guild order ผมก็ทำคนเดียว guild blessing ก็ทำคนเดียวนะครับ ทำทุกอย่างคนเดียวเลย เพราะว่าสมาชิกอื่นเขาก็เลิกเล่นกันไปแล้วนะ ก็พอแค่นี้นะครับผมขี้เกียจละ <laughs> ไว้เจอคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะเป็นคลิปเกมนี้แหละมั้งนะ หรืออาจจะเป็นเกมอื่นนะ ที่อยู่ในโทรศัพท์ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ ก็ ก็ไม่ต้องกดนะ กด sub ก็กดสองทีนะครับ อย่าไปกดทีเดียว กดสองทีให้ผมด้วยนะ เข้าใจปะกดสองทีนะ บังคับ กดสองทีเท่านั้น จะได้แบบ sub จะได้เพิ่มแบบสองเท่านะครับ กด sub สองเท่าไง กดสองที <laughs> ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย